รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึกสิบสองราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อาจารย์ลิงคะขอถามหน่อยค่ะว่าซ่อนเงินเมียยังไง
ครับ เดี๋ยวตีปากพี่ไม่เคยทำ
โหพี่คนดี
ไม่ใช่มันเก็บตั้งแต่แรกแล้ว
อย่านะอย่าให้รู้ว่าวันหนึ่งหายไปตายตายจากแล้วพี่มดต้องมานั่งตามหาเงินที่ซ่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีสมบัติก็เป็นชื่อเขา เอางี้พี่นะไม่เคยซ่อนแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยซ่อนเพียบเอางี้
โอ้อยากรู้วิธีเด็ดๆที่ซ่อนเด็ดๆที่เขาซ่อนกันรับรองว่าเมียหาไม่เจอ
เออ พบกับเขาเลยสิบสองท่านสิบสองราศี
ราศี
หอยหอมอะหอยหอมหอมหอมอะหอยหอม ชวนเพื่อนชวนแฟนชวนพี่ชวนน้องพากันไปลองถึงไกลก็ยอมคลองหาดแห่งนี้เขาบอกมีพร้อมของจริงไม่ปลอมขอซ้อมจักหน่อย หอยหอม หอยหอมอะหอยหอมหอมหอมอะหอยหอม มันอยู่บนเขาสูงลิบลับตาใครก็ตามหาอยากได้ดมดอมอยากชิมลิ้มรสถึงตายก็ยอมขอให้ได้หอยหอม หอยหอมมากินสมใจ หอยหอม หอยหอมมาเป็นของเรา หอยหอม หอยหอม อะหอยหอมหอมหอมอะหอยหอมอะหอยหอมหอมหอมอะหอยหอม
หอยหอม
เพลงอะไรหอยหอม
หอยหอมผมเคยกินนะพอเวลามัน
ใช่
มันเอาไปย่างไปแล้วมันจะหอมขึ้นมาเขาเลยเรียกหอยหอมนะ
ใช่ใช่
เหรอ
เออ
แต่อยากรู้ว่าไอ้เพลงที่ร้องออกมานี้คนร้องยังมีชีวิตอยู่ไหม
เขาได้เสียชีวิตไปนานแล้ว
ยังอยู่ ยังอยู่ครับ
อันนี้คือแต่งเองนะแล้วก็ร้องเองซึ่งก็ฟังเอง
เออ
ยอดวิวเท่าไหร่แล้วยอดวิวเล่าให้เขาฟัง
อันนี้แหละครับประมาณเจ็ดแล้วครับ
เจ็ดล้าน
เจ็ดธรรมดาเจ็ดธรรมดาเนี่ยครับ
เจ็ด
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดคน
โสบ้าบอ
โอ้ อาคุยกันเรื่องซ่อนเงินเมียหน่อยอยากรู้ว่าเขาซ่อนกันที่ไหนเมีย
เล่าเล่าพี่เงินแยกเวลาแยกเขาแยกกระเป๋าเงินเมียเงินเขาแยกกระเป๋า
เมียผมไม่เคยมายุ่งกระเป๋าเงินผม
อ่าเขาแยก
ผมก็ไม่ไปยุ่งกระเป๋าเงินเขาไม่เหมือนสมจิตสมจิตเนี่ยเมียเยอะไง
คนเดียว
คนเดียว
ผมมีเมียคนเดียวมีลูกสองคนแต่เมียผมมีผัวหลายคนผมมีผัวหลายคน
ยินดีด้วย
ครับสบายใจ ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ
ซ่อนไหมเอาจริงๆเคยซ่อนเงินไหม
ซ่อนเลยในกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีพกรูปแฟนเอาไว้ เอาเงินนั้นอะแบงค์พันอะพับยัดใต้รูปไว้ พอเปิดปุ๊บเราจะเจอแต่รูปเขา เราก็จะมองว่าเวลาที่เราเหนื่อยทำงานเหนื่อยๆเราก็จะมองเขาจะเป็นตัวที่ทำให้เราหายเหนื่อย บอกว่ายี่สิบกว่าปีทนกับได้ เรื่องแค่นี้ทนได้ แล้วก็มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
สู้
พี่ป๋องอ่ะพี่ป๋อง
หารูปไหมว่า
อันนี้ต้องเด็ดแน่นอนซ่อนที่ไหนบ้าง
ไม่ไม่ได้เด็ดแล้วนะคือกลับกลับกันมากกว่าครับคือปกติเมียชอบวางตังไว้ตามที่ต่างๆบางทีก็เป็นแบงค์ย่อยเหรียญบ้างอะไรเงี้ยเรากลับเป็นคนที่ชอบขโมยเงินเมีย
อ้าว
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบอะไรเงี้ย
เอามาอมเล่นเอามาอมเล่น
เอามาอมเล่นบ้าเลย
เอามาเก็บไว้เก็บไว้มารวมได้หลายพัน
เอามาเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็มาเก็บไว้ในในที่ของเราจนได้ครบแล้วเราก็เอาไปเที่ยว
ขออนุญาตครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยซ่อนแบบธรรมดามากๆเลย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะเอาคนที่ซ่อนเงินแล้วแบบว่าไม่มีใครรู้เลย
ใครอ่ะ
ปิงปองเนี่ยเป็นคนซ่อนเงินเก่งมาก
นะปิงปองเล่าให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งซ่อนเงินเมียยังไง
คือหนูจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเมียด้วยมีเมียด้วย
ใช่ครับผมลูกสองเมียสี่ ผมบอกเลยนะพวกคุณน่ะมันลอยถ้อยลอยถ้อย
เออ
มันไม่มีแผน
ทำไมอ่ะ
ไปซ่อนเอาไว้ตรงนู้นมันต้องมีอุปกรณ์ผมนี่ใช้ร่างกายเลย
เฮ้ย
มันง่ายมากเดินเข้าบ้าน ก็ต้องซ่อนไว้ตรงนี้เลย
คุณอาจจะคิดว่า
ที่เขาพูดว่า
เออบอกเอ้ยที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริง
เขาแมนแมน
แมนแมน
ลูกสองเมียสี่
เฮ้ย
พี่ฟองเหรอ
อ้าวเฮ้ยทำไมแมนขนาดเนี้ยเธอ
เหมือนกระเทยปลอมมากเลย
เป็นชลาทิศอ่ะ
เฮ้ยแต่
เหมือนใครเหมือนใคร
เบนชลาทิศ
เอาละเรื่องราวที่เกี่ยวกับเงินกับทองมันก็ต้องมีนะครับฉะนั้นศึกก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้ หมดหนี้หมดสิน มาดูพี่แจ๊คนะคะวันนี้ให้เขาเริ่มก่อนเลยว่าถ้าแม่นเนี่ยดูซิว่าจะมีคนตามเขาหรือเปล่า และแจ็คตอบว่าราศี เมษครูอ้วน
เพราะเพราะ
เมษครูอ้วนเนี่ยต้องบอกว่าคืออย่างที่บอกครูอ้วนเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากไม่เคยมีข่าวเสียหายเลย แล้วเขาเนี่ยก็ขยันเป็นคนทำงาน
เอาที่ทีมงานบอกอะว่าให้ตอบอะไรพอเลยเฉยเหตุผลไม่ต้อง
คือ เดี๋ยวพอเป็นครูอ้วนลงไป ครูดูแลสุขภาพ เอาเป็นครูอ้วนครับ
โอเค
เพราะว่าเขาต้องดูแลสุขภาพ
โอเคมาที่นนทนนท์ค่ะนนท์ตอบว่าราศีมีน
น้องเพชร
พี่เพชรครับ
ครับ
รู้สึกว่าในสัปดาห์ที่แล้วอะไรเงี้ยเออเขาจะสร้างบ้านกับแฟนเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า ในแง่ของหลักความจริงนะเรารู้สึกว่าเออมีมีแบบแนวโน้มอะไรเงี้ยครับ เพราะเขาก็ดูตั้งใจทั้งคู่นะ
เหมือนแบบมีเหตุเสร็จแล้วก็จะดีขึ้น
อ่าอะไรอย่างนั้นครับ
แต่สัปดาห์ที่แล้ว
ไม่ต้องพูด
ไม่อาจารย์ลักษณ์เขาทายไงว่าถูกสกัดขาไง
อ๋อเหรอ
เออพอสกัดขาเสร็จอ้าวดวงคุณหมดหนี้หมดสินครับอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็ได้ไง
มันไม่ได้นะ มันต้องวิเคราะห์ขา
อ๋อมันเธอมันสั้นไปหน่อยมันแค่ประมาณแค่เจ็ดวันเอง
ต่อกันเอา
อ่างั้นต่อที่ครูอ้วนค่ะ
ตอนนี้ราศีที่อ้วนทาย ราศีธนู
พี่ยิ่งยง
เพราะว่า เป็นกำลังใจดีกว่าจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอ้วนนั่งอยู่ใกล้ไง พอยิ่งพอยิ่งยงพูดถึงเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยสายตาที่เราเห็นน่ะ มันมีความเจ็บปวดมากเลยอ่ะแล้วเราเข้าใจจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะแบบบางทีมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถือซะว่าตรงเนี้ยอ้วนเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
แค่เราคิดว่ามันจะหมด
สาธุ
มันก็จะหมดได้เพราะทุกอย่างอยู่ที่กำลังใจด้วยเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับครูครับ
แต่พี่ยิ่งยงตอบว่าราศี กรกฎ
หนูเล็ก ทำไมถึงเป็นหนูเล็กครับ
ผมได้คุยกับน้องมาตลอดว่า ลุงเล็กเป็นคนขยัน คือความรวยเนี่ยมันไม่เคยอยู่กับคนที่ขี้เกียจเลยนะ ใครที่ขยันก็จะรวยทันทีแล้วก็จะมีเงินมีทองหนี้สินที่มันมีมันก็จะค่อยๆทยอยหมดไปหมดไปหมดไปยังไงก็หมดหนี้แน่นอนครับครับ
ดูสิว่าพี่สมจิตจะตอบว่าราศี ธนูพี่ยิ่งยง
ที่เราสัมผัสกันนะก็คือพี่ยงบอกว่าถ้าคนขยันเนี่ย ก็อาจจะรวยได้
ครับ
แต่บางคนเหมือนเมียผมขยันสร้างหนี้สร้างสินนี่ก็ทำให้จนได้
นั่นแหละ
อำเล่น
เขาสร้างฐานะ
พี่ยงเนี่ยพี่ยงต้องบอกว่าเหมือนครูอ้วนอธิบายนะฮะผมชอบพี่ยง คือได้คลุกคลีก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ทำทุกอย่างไม่เกี่ยงงานช่วงนี้ก็ทำบุญผมจะเห็นติดตามทาง เฟซบุ๊ก ก็ตลอดไปทำบุญทุกวัดเลยทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ไอ้ตรงนี้อาจจะกลับมาเขากลับมา หมดหนี้หมดสินแล้วก็ร่ำรวยขึ้นไปอีก อีกเท่าตัวก็ได้ครับ
ขอบคุณครับสาธุครับ
มาถึงลุงป๋อง
ราศีนี้เลยครับ
กรกฎหนูเล็กเอ้ยมีคนตอบหนูเล็ก
ผมเห็น
คนละ
ผมเห็นต่างกับพี่สมจิตแล้วผมเชียร์หนูเล็กเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็น เอฟ ซี เขาแล้วเราก็ติดตาม ไอ จี เขามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงลูกก็ดีขายขายของขายอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าหนูเล็กอ่ะไม่น่ามีหนี้มีสินเขาน่าจะแบบว่าทำงานหามาหาเก็บแล้วก็ใช้ไปทุกอย่างโอเคหมดแล้วผมว่าตอนนี้เขากำลังสร้างครอบครัวมากกว่าและหนี้สินไม่น่ามีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถไม่น่ามีปัญหาแล้วผมว่าตอนนี้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นเรื่อยๆถ้าจะเชียร์น้องผมว่าน่าจะเป็นเขานี่แหละที่ ไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว
ครับมาถึงเฮ้ยเพื่อน
บิ๊กปองตอบว่าราศี
ยิ่งยง
ธนู
ทำไมอะครับผม
ก็หนูรู้สึกว่า
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
หนีบหนีบได้แป๊บเดียว
มันเหนื่อยพ่อหนูรู้สึกว่าแบบมันสุกงอมหมายถึงว่าอายุอานามของพ่อน่าจะแบบได้ผ่านการลงทุนการสร้างตัวสร้างอะไรมาจนถึงแบบมันดำเนินไปถึงจุดที่แบบว่าเออมันถึงแผนที่น่าจะเป็นชึบสุดท้ายที่มันหมดแล้วมันก็ฟรีสบายกับตัวเองได้แล้วถึงตอนนี้
คือไม่ต้องมาเหนื่อยมากแล้ว
ใช่หนูเพื่อนน่าจะเป็นพ่อนี่แหละ
มีความเป็นไปได้แล้วพี่เพชรตอบว่าราศี สิงห์ ของนั่นเอง
เพราะหนูรู้สึกว่าเป็นพี่ป๋อง
ไม่ใช่
แม้สิแม้
แม่ค่ะ
พี่ป๋องนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจพี่ป๋องนะครับเพราะผมว่าช่วงที่เดอะช็อคแล้วก็ข้าวต้มที่ได้ปิดกิจการเป็นที่เรียบร้อยผมว่าทุกอย่างเขาหมดหนี้หมดสินเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ยื้อแล้ว
ครับถ้าทำต่อยิ่งมีหนี้
ครับถูกต้องครับเขาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลม
ไม่ยื้อแล้ว
ไม่ยื้อแล้วครับ
เปิดอีกทีเมื่อไหร่ก็ได้
เปิดเมื่อไหร่ก็ได้
เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน
ถูกต้อง
เฮ้ยเขามีเนวดายนะเขาจะกลับมานะแต่ต้องติดตามนะเป็นว่าที่ไหนอะไรยังไงสวยด้วย
กลับมาจะเปิดเป็นนวดแผนโบราณ
ลูกแบบที่เองชอบชอบ
ร้านนวดร้านนวดของเขาอ่ะไม่ได้คนนวดนะ
ผี
นวดผีนวด
แล้วเมื่อกี้อยู่ด้านหลังนะทุกคนถามเสื้อผมอุ้ย มีดีทง detail ของพี่ป๋องไม่มีอะไรผมบอกตัวไม่มีอะไรหลังตัวนี่วิญญาณเต็มเลย แต่งตัวอะไรได้กลิ่นผีตลอดเลย
อ่ะผมกล้าท้านะถ้าแถวเป็นแถวล่างออกนะ เอาปากกามาเขียนหน้าผมเอาปากกามาเขียนหน้าผมให้ทุกคนเลย
คุณต้องคิดก่อนว่า ถ้ามีเงินมีรายได้ต้องใช้หนี้ก็ขอให้ฟ้าดินที่เปิดโอกาสให้กับคุณจงบันดาลดลให้ทั่วฟ้าเมืองไทย มีโอกาสร่ำรวยโชคดีจนหมดหนี้หมดสินครับ
ราศีใดในช่วงนี้ ทำอะไรก็สวย
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property สบู่เบนเน็ตสูตร ซี แอนด์ อี เครื่องดื่มอิชิตันวิตซีซี
ราศีใดในช่วงนี้ หมดหนี้หมดสินพิมตอบว่าราศีธนูค่ะพี่ยิ่งยงโอ้โหมาแรงนะ ทำไมถึงเป็นพี่ยิ่งยงคะ
ก็เหมือนจากที่ได้ยินเรื่องเล่ามาทั้งหมดอะพิมก็รู้สึกว่าพอมันตกไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันก็กำลังจะมันก็จะ
พิมพ์คุยอะไรอ่ะบอกพวกเรานิดนึง
ค่ะมันจะกลับมาค่ะ
เอาจบแล้วจบแล้ว
อย่าให้ออกซิเจนที่น้อยของเราทำลายเรา อย่าอย่าแผ่วคือพี่ยิ่งยงจะกลับมา
ใช่ค่ะ
อ่าหมดหนี้หมดสินนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มาถึงน้องพรีม
พรีม
ตอบว่าราศีเมษครูอ้วนอันนี้ก็มีพี่ยิ่งยงมีครูอ้วนอะไรเนาะ เชื่อเชื่อพี่แจ็คเหรอ
ไม่ไม่คือคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นครูอ้วนค่ะเพราะว่าอย่างที่คุยกันมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆด้วยว่าราศีเมษเนี่ยมันเป็นราศีแห่งแบบเรื่องการเงินอะไรพวกนี้ด้วยบวกกับที่ผ่านมาการเรียนพิมรู้สึกว่าการเรียนมันน่าจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดพิมว่าการเรียนอ่ะมันต้องแบบ ตัวต่อตัวแล้วหลังๆเนี้ยพอทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็น่าจะทำให้ เหมือนการเงินมันโฟลว์ขึ้นอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะก็น่าจะแบบเหมือน
หมดหนี้หมดสินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หมดหนี้หมดสินหมดเนื้อหมดตัว
ทำไมตอบว่าราศีเมษโอ้เช่นเดียวกัน คิดเองหรือว่าลอก
เออทำไม
ไม่ไม่ได้ลอกไม่ลอกคือคือจริงๆอ่ะรู้สึกเขียนก่อนพี่แจ็คด้วยรู้สึกว่าเออครูอ้วนอ่ะคือเทปมันก่อนครูอ้วนบอกว่ามีคอร์สเรียนออนไลน์ซึ่งซึ่งขายดีพอสมควรผมว่าช่วงเวลาเนี้ยคือเป็นคนที่เขาหยุดอยู่บ้านหรือว่างเลยเขาก็อยากจะเรียนออนไลน์ผมว่าตรงนี้มันน่าจะช่วยแบบว่ากบหนี้แล้วจริงๆคือในใจรู้สึกว่า ตอนนี้เป็นเวลาของครูอ้วนที่จะแบบว่าได้เจอเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหนูเล็กตอบว่าราศี ธนู พี่ยิ่งยง
พี่ยิ่งยงค่ะ หนูรู้สึกว่า พี่ของเราเนี่ยเจออุปสรรคเรื่องราวมา หลากหลายแล้วก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่มันจะจบสักทีค่ะแล้วก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
หมด
สิ้นคือหมดเรื่องราวหรือว่าหมด
เรื่องราวหมดเรื่องราว
ใจ
เออหมดทุกหมดทุกหมดโศกสักสักสักทีเขาน่าจะมีสิ่งดีๆก็คือ เงินไหลมาเทมาแล้วต่อไปเนี้ยจะหมดหนี้หมดสินเลยค่ะ
เอาละ
ตอบถูกไหมครับ
เอาละมีคนตอบถูกครับ
เออ
ไปครับพี่ลิง
อาจารย์ลิงปันชิง
ราศีที่ในช่วงนี้หมดหนี้หมดสินคือราศี
หมูเล็ก
ราศี
หมูเล็ก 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 หมูเล็ก
กรกฎครับ
ตอบได้
พ่อ
ยิ่งยงด้วย
เป็นหนูเล็กนะฮะราศีกรกฎนะฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ หมดหนี้หมดสินได้แก่ชาวราศีกรกฎ ขอแสดงความยินดีครับราศีกรกฎในเวลานี้นะครับ จะมีดาวที่โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเนี่ยหลายดวง ทั้งดาวสุภเคราะห์ที่สำคัญเช่นดาวศุกร์เนี่ยนะครับ ราศีกรกฎมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์ และประกอบกับประมาณสิบหกสิงหาถึงสิบหกกันยาเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของตนแปลว่ามั่นคงดาวพุธก็โคจรได้ตั้งแต่เป็นราชาโชคและมหาจักร ดาวศุกร์ก็ได้คู่สมพลคู่ธาตุ แปลว่าชาวราศี กรกฎช่วงนี้คุณจะมีช่องมีทางมีโอกาสในการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนหมุนเวียน หรือได้มาซึ่งการเงินและรายได้นี่เป็นเรื่องดีครับดารานักแสดง ก็มีโอกาสจะมีงานเข้ามา ในขณะที่งานหายไปช่วงหนึ่งนักร้องนักดนตรีหรือจะเป็นคุณที่ทำการค้าขายของกินของใช้โอ้โหนี่ช่วงนี้นั้น อย่าอย่าว่าแต่เรื่องของเงินและรายได้เลย ของกินของใช้ยังบริบูรณ์ เพราะดาวที่มาอยู่ในเรือนราศีนำหน้ากับจุดเกิดในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นช่วงปากปากของกินแล้วเมื่อมีโอกาสมีจังหวะดีๆอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสจะหมดหนี้หมดสินคุณต้องคิดก่อนว่า ถ้ามีเงินมีรายได้ต้องใช้หนี้ หมายว่าบางคนบอกว่าเออ ก็ได้เงินมาแต่บางคนก็ไม่ใช้หนี้อ่ะมันก็ไม่หมดใช่ไหมเพราะนั้นแปลว่าถ้าช่วงนี้ได้เงินก็ทยอยใช้หนี้มีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินครับก็ขอให้ ฟ้าดินที่เปิดโอกาสให้กับคุณจงบันดาลดลให้ชาวราศีกรกฎทั่วฟ้าเมืองไทย มีโอกาสร่ำรวยโชคดีจนหมดหนี้หมดสินครับ เอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้หมดหนี้หมดสินได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
โอ้โหข้อนี้ได้ละดีด้าเลย หมดหนี้หมดสินหมดเนื้อหมดตัว
หมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศก
หมดทุกข์หมดโศก
หมดหนี้หมดสินเลย
ขายของเยอะมากตอนนี้
ขายอะไรบ้างเอาไหนเล่าสิ
คือเริ่มแรกจากขายเสื้อยืดก่อนเสื้อยืดจีจีนะคะก็ขายมาเป็นผ้านิ่มๆตัวละสองร้อยบาท
นี่คือทำเองของแบรนด์ของตัวเองหรือไปรับมา
เป็นแบรนด์ของตัวเองมีมีโรงงานของตัวเองมีช่างของตัวเองเป็นแบบสิบคน
ผม
เป็นเสื้อยืด
ได้เสื้อยืดเขามาใช้นะ
เป็นไง
เสื้อยืดเขาดีไม่อันนี้พูดจริงๆนะว่าดีแล้วราคามัน
สองร้อยบาทนะ
คุณภาพอ่ะมันดีเกินราคา
ใช่ค่ะเราอยากขายในราคาที่แบบใครก็ซื้อได้ในผ้าดีๆอ่ะแล้วก็มาขายเอ่อ กากหมูในช่วงโควิดนะคะพี่สาวเนี่ยไม่มีรายได้เลยเขาขายอยู่หน้าบ้านทีเนี้ยทำยังไงให้พี่สาวได้มีรายได้ด้วยก็เลยลองเอามาขายดูปรากฏว่าขายดีมากทำไม่ทันค่ะกากหมูทรงเครื่อง
อืมอืม
อืม
แล้วพอล่าสุดนี้ก็มาขายเป็นหอย
อืม
กรอบหอยลายทอดกรอบ
อืม
ใช่ค่ะก็
ก็ขายดีอีก
ก็ขายดีอีกก็คือผลิตไม่ทันอีกเหมือนกัน
อืม เพราะผลิตน้อย
ใช่อะไรอ่ะไม่ใช่
เพราะรีวิวดี ใช่ไหม
ของเรามันต่างจากของคนอื่นยังไงความอร่อย
หนูเอาตัวเองเป็นหลัก
อืม
ถ้าหนูหนูเนี่ยเป็นคนที่กินยากเลือกเยอะอะไรที่ไม่อร่อยคือวางเลยไม่กินเลยไม่แตะเลยกินยากมากถ้าหากว่าเรากินอะไรอร่อยเราใช้อะไรดีเราใส่อะไรแล้วมันรู้สึกดีเนี่ยเราก็เอาอันนั้นแหละมาขาย
อืม อืม เอาไปทั้งอัน อ่า
ยังพูดกับพี่ยิ่งยงเลยค่ะว่า
อืม
ทำยังไงก็ได้ถ้าเราใช้แล้วดีคนอื่นก็ต้องดีเหมือนกัน
เออเอาแพ็คอะไรดูสะอาดสะอ้านนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
อันนี้คือหน้าหน้าเราเหรอ
ใช่ค่ะ
ร่อยจังหูนี่
อ่า
ร่อยจังหู้นี่
เออ
ก็คืออร่อยจนถึงหูเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นภาษาใต้
ร่อยจังหูภาษาใต้
อ๋อ
มันอร่อยมากจริงๆค่ะมันสำหรับเรานะอร่อยมากแล้วพอเราลองขายดูมันก็อร่อยสำหรับลูกค้าแล้วก็จะบอกว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มทำมาตั้งแต่โควิดเหมือนกันเป็นเชือกกายภาพค่ะ
อ๋อ อืม อืม
เอ้ย
สำหรับให้กับคนแก่ให้พ่อให้แม่ที่อยู่ที่บ้าน
เริ่มต้นจากอะไรอะทำไมที่บ้านเรามีคนต้องใช้เราจำเป็นต้องใช้เหรอ
เริ่มต้นจากพ่อหนูอ่ะเป็นเป็นเอ่อเหมือนอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดตีบในสมองต้องกายภาพอันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้แบบออกกำลังกายของผู้สูงอายุก็คือช่วยเรื่องขาเรื่องแขนแบบขาแขนเดินไม่ไหวอ่อนแรงก็สามารถใช้ตัวนี้ได้สามารถทำได้หลายท่าเลย ได้ออกทั้งมือทั้งขาทั้งเข่าทั้งข้อมือข้อขาข้อแขนรับรองค่ะได้เหงื่อเลยนะคะทำวันหนึ่งเนี่ย เอ่อถ้าจะให้ดีก็ทำสองร้อย สามร้อยครั้งนะคะ สามารถทำได้ทั้งวันตลอดทั้งวันก่อนนอนก็ดีค่ะ
แล้วก็มีคนที่หนูเล็กเขาซื้อไปเนี่ยนะจากหนูเล็กเนี่ยนะบอกกับผมนะบอกว่ามันใช้ดีจริงๆเพราะปกติแล้วเราจะผูกเชือกเอา
ค่ะ
เช่นเอาคล้องไปแล้วเราก็ดึงเอาใช้มือดึงเอามันก็
อืม คือมันเหมือนเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออแต่อันเนี้ยมันทำให้ผ่อนแรงขึ้นแล้วมันก็สามารถทำให้เขาทำงานได้เยอะขึ้นนั่นเอง
ดีจังเลยเพราะว่าไอเชื่อว่าคนที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการกายภาพบำบัดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเครื่องมือมันทำให้แบบเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มูฟอะไรวันละนิดวันละหน่อยเนาะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะมีเคสหลายเคสมากนะคะที่บอกว่าขอบคุณมากนะตอนนี้แม่เริ่มแบบกล้าที่จะขยับขาเดิน
อืม
แล้วก็บอกว่าพ่อสามารถนั่งลุกแล้วมาทำอย่างเงี้ยทุกเช้าได้
อืม
ว้าว
แล้วอะไรเงี้ย
ดีจัง
เราก็ดีใจมากตอนนี้นะคะยอดที่จะบริจาคเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะเป็นร้อยตัวเลยค่ะ
โห
อืม
หมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำไม่ว่าจะขายหอยรอยยัก
อ่า
รอยจังฮู
ค่ะห้อยลาย
หอยลายแล้วก็มีขายอะไรเยอะแยะมากูมายก็คือเข้าไปที่หนูเล็กกาก้าเนี่ยแหละ
กากหม
อ้าวขยันแบบนี้นะครับ เอ ไอ เอส นะครับมอบซิมเบอร์มงคลเสริมชีวิต กับทุกศาสตร์คัดเบอร์พิเศษจาก เอ ไอ เอส Lucky Number มาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นครับ
ครับ
มอบให้ด้วยครับ
ชอบจังเลยคนที่ทำธุรกิจนะอยากให้เปิดใช้รีบเปิดใช้เลยเพราะว่าจะแบบว่าดวงเนี่ยเฮงปังเป็นเศรษฐีนีอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมอ่ะข้อนี้ถูกไปกี่คน
ข้อนี้นะคะตอบถูกทั้งหมดสองคนค่ะนั่นก็คือพี่ยิ่งยงแล้วก็พี่ป๋องค่ะ
ครับผม ศึกข้อหน้าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายสักครู่ครับ
ดีใจมากเลยนะคะก็จริงๆแล้วเคยดูดวงมาเขาบอกว่าเราอ่ะจะรวยรวยรวยแล้วก็จะรวยขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบสาธุตลอดก็อยากให้กำลังใจชาวราศีกรกฎนะคะรับรองได้ค่ะว่าคนราศีกรกฎนะคะจะหมดหนี้หมดสินแล้วก็จะรวยแน่นอนค่ะแต่ให้ยึดหลักเป็นคนดีและทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ
คำพูดเขาหล่อน้องอุ้มถึงรักเขาไง
ชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
น่ารักครับน่ารักครับ
อ่ะผมกล้าท้านะถ้าแถวเป็นแถวล่างออกนะ เอาปากกามาเขียนหน้าผมเอาปากกามาเขียนหน้าผมให้ทุกคนเลย
ถ้าแถวบนออกเอาปากกามาเขียนหน้า
ปิงปอง
โอเค
โอเคตามนั้นเดียว
ราศีที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็สวยคือราศี